คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะทางบอสบอยศิริชัยออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการโพสต์เตือนหลายครั้งแล้วเนาะในการเปิดฤดูกาลมาเนี่ยค่ะก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างมากๆเลยทีเดียวกับทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ มีหลายอย่างมีหลายเหตุการณ์ที่ทางบอสบอยเนี่ยออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาแสดงให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบกันนะคะ บางทีก็เจอพายุบ้างค่ะ บางทีก็เจอคนคอมเมนต์ด่าบ้างนะคะ หรือบางครั้งนะคะก็เจอในรูปแบบนี้ค่ะ โดยที่บอกว่าคนเฮามักไผมักมันครับพอใจหมองใดก็เอาใจไปวางไว้หมองนั้นบ่มักสิ่งใดก็หลีกเลี่ยงอย่าเฮ็ดให้ชีวิตมันยาก แต่ละมื้อ นั่งวิจารณ์คนอื่นมีความสุขอีหลียุติถามแน่ อันนี้คือสิ่งที่ทางบอสบอยศิริชัยออกมาโพสต์นะคะ ก็อย่างว่าเลยค่ะบอสบอยก็อาจจะเป็นคนตรงๆเนาะคุณผู้ชมขาก็ถามหน่อยว่าแต่ละวันเนี่ยนั่งวิจารณ์คนอื่นนี่มีความสุขมากหรอประมาณนี้นะคะ ซึ่งทำเอาถูกใจหลายๆคนมากเลยทีเดียวค่ะว่า บางครั้งเนี่ยก็เป็นความจริงอย่างที่บอสบอยพูดนะคะ เพราะบางคนเขาก็เห็นด้วยบอกว่าแม่นความน้องอีหลี บางเที่ยงงึดจนสมองสิแตกซุ้มจอบแต่สุ่มหาแนวเว้าพื้นเว้าเรื่องคนอื่น อยากถามคือกันว่ามันมีความสุขบ่หรือว่ามันรุ่มร้อนในหัวใจว่าซั่นพี่น้องคะ บางคนก็คือถืกใจแฮงนะคะกับสิ่งที่บอสบอยศิริชัยเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะก็อย่างว่าแหละค่ะพอใจสิ่งไหนชอบสิ่งไหนก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ไม่พอใจก็ถอยออกมานะคะ แล้วชีวิตก็จะดูมีความสุขดูแฮปปี้ขึ้นนั่นเองค่ะ คนเราสามารถหาความสุขได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ โดยที่ใส่ใจเฉพาะเรื่องของตัวเอง ไม่ใส่ใจเรื่องของคนอื่นให้มากนักนะคะ ถ้าเราอยู่กับตัวเองโฟกัสเฉพาะครอบครัว โฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราชอบเราโอเคนะคะ เราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเราไปโฟกัสกับชีวิตคนอื่นมากเกินไป อาจจะทำให้ใจเราเป็นทุกข์ได้นะคะ มันจะไม่นิ่งเลยทันทีเนาะ อันนี้บอสบอยถือว่าออกมาโพสต์เตือนเนี่ยก็เป็นใจความที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม บางทีเราก็ควรอยู่กับตัวเองให้มากๆเนาะเพื่อรู้จักทำความรู้จักกับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นก็ว่าได้นะคะตอนนี้นะคะทางหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยก็เดินงานอย่างเต็มฤดูกาลค่ะ แล้วก็มีคิวงานเข้ามาอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ฤดูกาลนี้นะคะยังไม่พอคิวงานหลั่งไหลเข้ามาจนถึงฤดูกาลที่69 คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าปังมากนะคะ ฤดูกาลที่ 10 ยังไม่แบบว่าเข้าไปถึงครึ่งฤดูกาลด้วยซ้ำตอนนี้ปี 69 คิวงานเข้ามารัวๆแล้วค่ะ โดยป้าบอยเนี่ยบอกว่าผลงานฤดูกาลที่ 10 ออกไปไม่กี่วันคิวงานฤดูกาลหน้ามารอแล้วครับค่ะ อัปเดตล่าสุดจากทางบอสบอยศิริชัยนะคะ โดยมีวันที่ 31 ตุลาคม 69 เนาะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนค่ะ อยู่บ้านหนองแป้นนะคะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ แล้วก็วันที่ 29 ธันวาคมค่ะ เป็นงานประจำปีนะคะ อยู่ วัดจินดามณีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันอันนี้เพิ่มเข้ามา 3 คิวงานในปี 69 หรือฤดูกาลที่ 11 นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะฤดูกาลที่ 10 ก็เดินทางมาอย่างแบบสวยเนาะฤดูกาลนี้นะคะ ถือว่าเปิดตัวได้ดีทำทุกอย่างได้อย่างดีมากๆ ได้กระแสตอบรับดีอย่างเกินคาดนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ คิวงานก็แน่นเอียดจนปิดฤดูกาลเลยนะคะสำหรับฤดูกาลที่ 10 เนาะไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะคะคุณผู้ชมขาก็คือเต็มทุกงานนะคะ แฟนคลับคือมาให้กำลังใจกันล้นหลามนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าปีนี้อลังการแบบเลิศจริง ๆนะคะ หลายคนพูดถึงทางหมอลำใจเกินร้อยค่ะ อย่างเช่นทางคุณนกเอี้ยงวิทยากรนะคะของกระบวนการเนี่ยเข้ามาพูดถึงหมอลำใจเกินร้อยเนาะบอกว่าอลังการเลิศเลอจริงค่ะ เวทีสวยเป็นรวงทองที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ เครื่องเสียงไม่หักให้เต็มแบบดังสนุกไม่ใช่แบบดังแบบอึดอัดนะคะ แสง feel เหมือนโรงละครนะคะ คุมโซนได้เลิศนะคะ ชุดแดนเซอร์สวยเลิศมากนะคะหนึ่งเป็นสยามเมืองยิ้มที่โคตรภูมิใจโคตรสวยโคตรแพง โคตรเพาะโคตรลงตัวโคตรอิ่มโคตรฉ่ำ ที่สุดเท่าที่ดูหมอลำตลอดปีก็คือ 40 ปีที่ดูมานะคะสองเลยก็คือว้าวกับเพลงหมอลำใจเกินร้อยนะครับอันนี้คือเดาไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงอะไรนะคะ ท่านครูนกเอี้ยงนะคะพูดแบบนี้เนาะเป็นโชว์ศิลปินค่ะ แล้วก็ถือเป็นว่าเป็นการ เป็นเกณฑ์กระตุ้นให้ศิลปินทุกคนถึงวงแต่หัวค่ำ ถึงว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวนะคะ ได้ทั้งโชว์ศักยภาพ ได้ทั้งวินัยของศิลปิน แล้วก็เป็นเวลาที่เยอะเพียงพอสำหรับแดนที่จะได้เปลี่ยนชุดในโชว์ใหญ่นั่นเองค่ะ 3 เลยก็คือกรี๊ดมากๆนะคะกรี๊ดให้กับซุปเปอร์โชว์แสงสด แดงสดเหลืองสุดนะคะ แบบเลิศหรูดูแพงมากนะคะ แล้วก็ 4 ค่ะช่วงเพลงลูกทุ่งนะคะ ก็คือถือว่าแบบ smart มากนะคะ ไม่รีบไม่รนดูไปเรื่อยๆ เพราะชุดสวยแล้วก็ 5 ค่ะ คือโชว์แบบ โชว์พีระมิดอียิปต์อะค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครร้องนะคะ แต่ว่าเหมือนฟังพี่ก๊อตเลยว่าอย่างนี้นะคะ เสียงหนาแน่นชัดหล่อเต้นเก่งค่ะ แล้วก็ข้อที่ 6 นะคะบอกว่ากรี๊ดแบบกรี๊ดออกแบบกรี๊ดออกมารัวๆเลยนะคะ บอกว่าเปิดตัวหัวหน้าได้อย่างเลอค่ามากค่ะสำหรับฉากนี้ ชุดเป็นม่วงทองที่แพงหรู เลือกเพลงก็เลือกเป็นเพลงของราชาลูกทุ่งที่ติดหูนะคะออนซอนมากนะคะ แล้วก็ข้อที่ 7 ค่ะ ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ปกติวงอื่นหรือก่อนหน้าโชว์ อัปสราเนาะจะเป็นเครื่องทองแต่วงนี้ใช้สีส้มสะท้อนแสงนั่นเองค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะของแฟนคลับอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือจากทางเพจต้องขออนุญาตเพจของคุณนกเอี้ยงวิทยากรกระบวนการด้วยแล้วกันนะคะเป็นเพจที่ทาง บอสบอยศิริชัยเนี่ยได้แชร์มาเนาะแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนั่นเองค่ะ ก็อย่างว่านะคะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเนาะใครที่ชอบนะคะ ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะคือเป็นวงที่ดีระดับหนึ่งนะคะ ที่ดูมาตลอดระยะเวลา 40 ปีของครูคนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันดีมากๆสำหรับโชว์ของฤดูกาลที่ 10 แต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลจริง ๆนะคะ เพราะว่าในวงการหมอลำเนี่ยค่ะมันมีหลายวงมากๆนะคะสำหรับหมอลำเนาะเราจะชอบทุกวงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากค่ะ ทุกๆคนมีวงในใจเสมอนะคะ อย่างหมอลำใจเกินร้อยก็มีแฟนคลับที่อยู่ในใจเสมอเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะจะสนุกไม่สนุกขึ้นอยู่กับคนชอบจริง ๆนะคะ แต่จริงก็คิดว่าทางหมอลำใจเกินร้อยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอีกวงหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับฤดูกาลที่ 10 เพราะว่าได้รับคำชื่นชมมากกว่าคำติอีกนะคะ แล้วก็เป็นโชว์ที่มีความอลังการความขลังเนาะหลาย ๆ โชว์นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเยี่ยมยอดมากๆค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะคะฤดูกาลต่อไปแน่นอนว่าจะอลังการแล้วก็ปังกว่านี้อีกค่ะ อันนี้แค่ฤดูกาลที่ 10 ยังทำได้ขนาดนี้แล้วนะ ถ้าฤดูกาลที่ 11 เนี่ยจะปังขนาดไหนคุณผู้ชมก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ ล่าสุดนี้นะคะบอสบอยเนี่ยก็ได้ออกมาขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ชาวเน็ตทุกท่านนะคะ บอกว่าขอบคุณทุกคำติชมนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือเจ้าภาพวันนี้จ้างต่อไปที่ระยอง เมื่อคืนนี้แสดงเสร็จแล้วนะคะ เจ้าภาพจ้างต่อเลยทันทีในงานกฐินปี 70 นั่นเองค่ะ แล้วก็มีเจ้าภาพทางร้อยเอ็ดแล้วก็ฝั่งอื่นๆนะคะจ้างเข้ามาอีกตั้ง 3 คิวนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คืออย่างที่จินได้อัปเดตไปข้างต้นเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะ ทุกๆอย่างบอสบอยรับมาหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำติหลาย ๆ อย่าง เราก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะผิดพลาดประการใดนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ยังไงก็ฝากดูฝากให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะรักใครชอบใครก็อย่าลืม support คนนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเนาะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ